ให้อยากทำอะไรนะ
หมาพี่ตาเลี้ยง
ทำไมต้องเอาหมาให้คุณตาเลี้ยงด้วย
เอา ก็ไม่ใช่จะเอาหมาแบบไม่กัดกัดพี่คุณตาเลย
อ๋อเอาหมาแบบไม่กัดไปให้คุณตา อ๋อ
ใช่แล้ว
แล้วเชียร์ไม่เลี้ยงเองอ่ะ
เอา
ไม่ไหวนะ
ก็คุณตาไม่มีสัตว์เลี้ยง
โอเค
คุณตาไปได้หมาไปเลย ที่หนึ่งเชสเตอร์ ทางรถไฟ
รางรถไฟเชสเตอร์เหรอลูก
คือ คือรางรถไฟที่เป็นอิฐอะนะ
โอเค
รางรถไฟเชสเตอร์คือรางรถไฟที่เป็นอิฐอะ อันสมัยอีกแล้ว เป็นไม่ด้วย
ร้องเพลงร้องเพลง <laughs> ร้องเพลงได้ลูก โอเค ทายาใช่ไหมคะ มาทาให้มาลูกมา
อืม
โอเค ทาเองเลย ทายาป้ายยุงกัดนะคะ
อี
มาแกะให้เอาไหมเอาอ่ะ
อ่ะ
ให้เอาฝาให้แม่อ่ะ ทายังไงอ่ะ ทาที่ ทาที่บวมๆอ่ะลูก เอามือบวม ไปเลย โอ้ยเก่งมาก เก่งมาก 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 เออ อ่า นี่ดูป้าลาทาให้ใช่ไหมคะ ทาเป็นแล้ว ทาเลยลูก ทาเลย อ่า
ตึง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 
ถ่ายเป็นวิดีโอเลย
ตึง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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเซเซ
ตึง
โอ้โห
ตึงตึงตึง
อะไร
ตึง
บ๊อบบ๊อบ
เลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า ข้ามเราอ่ะ
อินทอนอินทอน จุ๊บจุ๊บหน่อย โอ้ย
เธอ เธอเธอ
ไอเชียจุ๊บจุ๊บ
เธอเธอ
โอ
เธอ้
ยจ้าจ้าโอ้ยจ้าละลายแล้วจ้า
เธอ เธอเธอ
ถ่ายนมเหรอคะ นมดีมอลเหรอคะโอ้ยระวังไม่ขวางกันนะลูก
โอ๊ย วันนี้ก็จะเป็นสวีฮา
หนึ่งลูก
เพลงซันตาคลอสทำยังไงอ่ะ
เพลงซันตาคลอสใช่ไหม เดี๋ยวเล่นให้ฟัง
โอ้ทำไมเป็นจะกด เป็น
We wish เพลงซันตาคลอสมีในแฟมหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
เอเชียเอเชีย เอเชียเอาเพลง Happy Birthday ก่อนไหม
เออให้
อ่าเอเชียกดแล้วหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งเร็ว
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแล้วสองด้วยลูก
หนึ่งหนึ่ง เอาใหม่เอาใหม่สิ
เออ
ไม่ใช่เอเชียนี่ หนึ่ง เอ้ยเดี๋ยวนะ นี่ Happy Birthday to you เอาใหม่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสี่สาม
จำได้
เอาใหม่ใหม่
โอ้ย เอ้ยหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสี่สาม
เพลงครูบาดีทำไม่เป็นนะครูบาดี
กูเบาดีอ่ะ
เพลงครูบาดีทำได้ไหม
เดี๋ยวให้พี่เชียร์ซ่อมให้ลูกพี่เชียร์ขาช่วยซ่อมสะพานให้เด็กหน่อย
เฮ้ยสะพานรถไฟนั้น
ช่วยหน่อยเร็วลูก
รถไฟไหมฉันจะขึ้นไปยังไง
เออพี่เชียร์ช่วยซ่อมได้ไหม
ไม่ใช่ นั่นมันรถไฟไม้สิ อย่ามานี่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นได้เนาะเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
มันสลับกันไม่ได้เลย
ใช่รถไฟไม้ก็เล่นกับ เล่นกับรถไฟโทมิกะได้ เอเชียเอารถไฟนี้ให้น้องเล่นด้วยไหมล่ะ
ช่วยหยุดก่อนแล้วไปเล่นบนนั้นสิ
เอเชียมานี่ จริง
ยิ้มยิ้มให้แม่เอามาตายไปเด็ก
ๆวาย อามังอาร์ตเหรอเนี่ยน่ารักจัง
ลูกเอามาอาเป็นพันดื้อไงมันชอบจิ้ม จิ้ม
โหดเนาะ
คุณคุณแม่ให้คุณคุณแม่
แม่พุงเลยอีตอนทำอะไรเมื่อกี้
ว้าว เฮ้ย
โอเคพอแล้ว เอ้ย นี่ หมุนอะไร โอ้เป็นกัปตันเหรอ เออเป็นกัปตันเลย เออไหนพี่เอเชียเป็นไงบ้าง อุ้ยระวังระวังมันเปิดได้ปะ
ปิดไม่ได้
เปิดอย่างนี้ก็ได้อ่ะ
ปิดไม่ได้อ่ะ
ปิดอยู่อย่างนี้ไงปิดได้แค่นี้หรือเปล่า
โอเค
โอ้ยให้มันเปิดไปเลยก็ได้ลูก อ่าเป็นบานพับเป็นบานพับ
เจ็บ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  อาจารย์พี่สอนมา ชูชีสชีส ชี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  ชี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 
อะไร เอาอะไร ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้ต้นไม้ เออ
เออแค่ไซเดอร์ลงไปกันเลยไซเดอร์
สไลเดอร์ไหมล่ะหนูสไลเดอร์กันไหม
ไซเดอร์ลงไป
อ่าสไลเดอร์ลงไป
มันลงได้ด้วย
อ่ะ มาลงได้ด้วยปึ้งอ้าวอุ้ยสไลด์แป๊บเดียว
แค่ไซเดอร์สิแค่ไซเดอร์ไม่เจ็บตูดเอ้ย มันมันขึ้นทางนี้ด้วย มีนาฬิกาด้วยวะนาฬิกาเอ้ยตก
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ตกด้วยสิบเอ็ดแล้ว โอ้ยพี่
มาอุ้มไหมลูกเออมาอุ้มมาอุ้ม
นี่ดู
มาอุ้มเดี๋ยวมา
อยากที่ดูเท้าหมา ที่ดูเท้ามันอะ อยากที่ดูเท้าหมา
อ่ะเอาลองยืน
แล้วเป็นลูกอะไรอ่ะ
อี
ได้ด้วยนะ มาที่ของนิชิวด้วย
ใช่
ต่อเป็นทั้งหมดได้ด้วย
จ้ะจ้ะจ้ะลูกจ้ะ
ต่อเป็น
เจเจ
จิ้งจอกรถ
เนี่ย สวยแล้วสวยแล้ว หลุดแล้วอ้าว อ้าวมีปีกแล้ว <laughs> อ๋ออ้อยลูกมา มามาให้มามา ให้มาไหมคะ เฮ้ยอะไร
ดูลูกไหม
อะไร
ดูลูกไหม
โอ้ยหัวลง
ดูลูก
อะไรอ่ะไอเชียถ่ายด้วยกันสวัสดีครับ ล้มเหรอ
ถือให้
ถือทำไมอ่ะมาถือให้ดีกว่ามา
ไอเชถือเป็นให้
ไว้มาถ่ายวิดีโออยู่ไง
ไอเชจะถ่ายให้มา
มาถ่ายให้มาก็ได้อ่ะ มาถ่ายยังไงให้มาเนี่ย แล้วไหนมามีแต่หน้าเอเชีย
เว้
พรุ่งนี้เป็น
อยู่บ้านตัวเองสิคุณตาอยู่บ้าน
ก็อยู่บ้านสันติธรรมไง
เอาอยากให้คุณตาไปโรงแรมด้วยอะ
โอ้ยจ้ะ
อยากให้คุณตาไปโรงแรมเนี่ย
ทำไมอ่าเหรอเดี๋ยวบอกคุณตานะพรุ่งนี้คุณตาทำกับข้าวให้กินเยอะๆนะ
ฮะกินไม่ได้นะสร้อยหมา
น้ำสร้อยม้ากินไม่ได้น้องช้อนไปกินอะไรล่ะ
มันสร้อยนะดูเชียนะ
ใช่ เอ้ย เอเชียเร็วเทปถ่ายคลิปให้คุณตาดูกับคุณยายอ่ะ
ข้ามค่ะ
บอกสวัสดีครับ
ไอเชียถ่ายมาได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
นะ อยากถ่ายด้วยกันเลย
นี่อย่างงี้อย่างงี้สวัสดีค่ะอีทอสวัสดีค่ะปะไม่ไหว สวัสดีค่ะ อะไรอะไรอะไร
ห้องห้อง
ถ่ายวิดีโอเลย
ห้องห้อง
โอ้งงเลยเหรอแล้วตัวเล็กไปไปข้างบนกันไป
ห้องห้อง
อีทอนไป let's go
น้องเมียวสีชน
ห้องห้อง
น้องเมียวสิ หมาเป็นเพื่อนกับเมียวไม่ใช่ไม่ใช่น้องเป็นเมียว
อีทอนเป็นเมียวเมียวไหม โอ้งงโอ้ยเขาจะ
ไม่ใช่น้องว่าเมียว น้องเป็นเมียวสิ
แล้วขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะเดี๋ยวหล่นนะไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
อ๋อ เล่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  เล่เล่ ชุดฟ้า ชุดฟ้า
กว่าจะได้ชุดที่ถูกใจ มากอดหน่อยกอดหน่อย เต้นใช่ไหม มีท่าแรปท่าแรปเต้นเต้นเต้นดึงดึง เต้นเต้น นี่นี่ท่าประจำเอเชียไหนเอเชียทำท่าไหนนะอ้อยเจ็บ
นี่ นี่
โอ้ยอย่าตีดิเจ็บโอ้ง่ำเลยโอเคนะ bye bye เร็ว bye bye ค่ะ
ยังไม่เสร็จ
bye bye ไม่เสร็จ
นี่
bye bye ค่ะ
ถ่ายรูปเฉยๆแล้ว
ถ่ายวิดีโอเลยแหละ
ถ่ายตรงนี้
โอ้ยพอแล้ว ทำอะไรลูก แม่พับแขนได้ไหม เอาไหม ชอบชอบ เสื้อเฮียเนี่ยมาเร็ว โอ้ยแขนยาวมากเลยค่ะ
คุณตา
โอ้ยคิดถึงว่า เออเดี๋ยวค่อยไปหานะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจเจล้มเจเจล้มระวังระวังลูก ได้ไหมลูก
โอ้โห
โอเค โอเคค่ะ เอาใหม่วางใหม่วางใหม่วางใหม่ เรียงใหม่เรียงใหม่ จ้า
ทำเสด็จพีช
ได้ได้ จ้า